สวัสดีครับผมนี่นะครับ เจ้านกฮูกก็เดินทางไปจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็มีตัวเมียอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ก็สายเลือดแสนกลนะครับแล้วก็ตัวเมียสายเลือดสอมิสุวรรณนะครับ ให้เขาไปทำสาย ไก่สดสมบูรณ์ดีนะครับไม่ป่วยนะครับ เจ้านกคู่ ตัวเมียสีเทา ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแก้วหยกเพชรด้วยนะครับ นี่ก็อีกตัวนะครับตอนนี้ก็เจ้ามดไฟนะครับ เดินทางไปจังหวัดสกลนครนะครับ ไก่สองโลสองนะครับ ไม่ป่วยนะครับ สมบูรณ์ดีแต่ปากกระเตาะข้างบนเฉยๆนะครับแต่ปลายยังแหลมเหมือนเดิม นี่ก็เป็นพี่ของเจ้ามดไฟครับนี่ก็เดินทางไปจังหวัดสกลนครเหมือนกันนะครับ ขอขอบคุณพี่ทั้งสองคนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแก้วหยกเพชรด้วยนะครับ สวัสดีครับ